กูย่านแต่มึงเก่งบ่จริง สู้มือขึ้นกูจะจัดทีให้ ไอ้คนไหนอยากชกกันชูมือขึ้น คนไหนเก่งชูมือขึ้น เอาไหม จะขอเจ้าหน้าที่ตีวงซัดกันดูเนี่ยแบบลูกผู้ชายเอาไหม หนึ่งต่อหนึ่งเลยมา เพราะฉะนั้นก็ขอนะ ลูกผู้ชายขอนะ ย้ำออกไปครับ สิทธิเท่าเทียมกัน ทุกคน มาเอาบุญซ้ำกันครับ เพื่อความปลอดภัยของอีพลอยแม่เฮาผู้บ่าว เต้นงามๆเพื่อตกใจอีพลอยแม่เฮาตกใจเห็นบ่ ครับขั้นอยาก ไปคุยปัญหาส่วนโตก็ขออนุญาตเชิญไปคุยกันข้างนอกเด้อหลาเด้อ เอาลูกเนาะไป ใส่ใส่ผู้ใดมีปัญหากันยกมือขึ้น ได้มาหาอายดู ขออนุญาตบัตรค่ำครับขออนุญาตเชิญไปทางคุณ ยับมาไอ้แม่ยับมา ขันอยากวัดพลังกันกระทั่งนอกครับตรงนี้ไม่ใช่ครับไม่มีพื้นที่ให้วัดพลังครับ มันกวนหมองเอิญครับท่านแน่จริงเก่งจริงไปซัดกันข้างนอกครับ กูย่านแต่มึงเก่งบ่จริง สู้มือขึ้นกูจะจัดทีให้ ไอ้คนไหนอยากชกกันชูมือขึ้น คนไหนเก่งชูมือขึ้น เอาไหม จะขอเจ้าหน้าที่ตีวงซัดกันดูเนี่ยแบบลูกผู้ชายเอาไหม หนึ่งต่อหนึ่งเลยมา เพราะฉะนั้นก็ขอนะ ลูกผู้ชายขอนะ ย้ำออกไปครับ สิทธิเท่าเทียมกัน ทุกคน มาเอาบุญซ้ำกันครับ คนไทยน้ำกัน
ประกาศให้พี่น้องทราบว่าอยู่พุ่นเวทีมวยบ่ทันได้เลิกอยู่ ไปพุ่น
เอามีไปที่มวยบ่
มีมวยมีมวย
วาย เอาไหม เชิญทางคุณครับ
หนาอำเภอ
มา อาชีจ้างขึ้นเวทีให้ ขึ้นเพิ่นเลิกแล้ว มีบ่ครับ คันมีอาชีพาไปมะ อาชีเล่นเล่น ตกลงเนาะ ท่านสงบสงเงียมครับขอโทษคุณพ่อคุณแม่ได้หลาย เอานะผู้บ่าวเนาะ เอาเคลื่อนพลเคลื่อนพล ไปอยู่คนละหมอง บ้านเดียวกัน ประเทศไทยเฮาต้องการประชาชนเฮาที่เข้าใจกันและก็สามัคคีกัน จึงที่ต่อสู่อารยธรรม อารยประเทศ คันพวกเขาอ่อนแอพวกเขาทะเลาะกันก็อ่อนแอครับ นี่คือมะเร็งลาย คือประเทศไทยเขาประชาชนเขาทะเลาะกัน อ่ะขออภัยหลายๆครับ
ฟังเพลงกันต่อพี่น้อง ผู้ใดมักมวนมาหนาเวทีนะครับเด้
มา บักคำผานอยู่ใส่เนี่ยมา
อ